ดีครับ ผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดินที่อยู่ตำบลตาอ่องอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่สองงาน อยู่ติดกับถนน สี่เลน สาย สุรินทร์สังขะ มีไฟฟ้ามีประปาส่วนภูมิภาค เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที ราคาขายไร่ละ เก้าแสน บาท เก้าแสน บาท โอ้โหราคานี้ โดนใจเหลือเกินนะครับ ต่อรองได้ด้วยนะครับ นี่ถือว่า ไม่แพงนะครับเนี่ยเพราะเป็นพื้นดินที่อยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองสุรินทร์นะครับโอ้โห เป็นพื้นดินที่มีรูปแปลงสวยงามมากนะครับใหญ่แล้วก็หน้ากว้างหน้ากว้างนี่ร้อยสองเมตรนะครับนี่ใช้เทปวัด สดๆนะครับนี่ หน้ากว้างร้อยสองเมตร เพราะฉะนั้นนี่ โอ้โหความยิ่งใหญ่ความอลังการนี่ที่ดินแปลงนี้นี่ โอ้โห <laughs> เหนือคำบรรยายนะครับ <laughs> ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับเมืองสุรินทร์นะครับไม่ไกลจากตัวเมืองสุรินทร์ห่างจาก เทศบาลเมืองสุรินทร์มาระยะทางเนี่ยสิบสองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ นั่งรถ ขับรถมาเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาก็ประมาณสิบกว่านาทีนะครับแต่ตอนนี้ก็จะเป็นถนนสี่เลนแล้วนะครับนี่ <laughs> นี่อยู่ใกล้ๆกับชุมชนนะครับนี่อยู่ในความเจริญนะครับอืม ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดิน อ่ายี่สิบสี่ไร่ นี่ ยิ่งใหญ่อลังการ <laughs> ที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์ได้ทุกคำถามนะครับอืม ราคาขายก็เพียง ไร่ละ เก้าแสน บาท เก้าแสน บาทโอ้โหราคานี้ต่อรองได้ด้วยนะครับ ที่ดินที่โอ้โห ยิ่งใหญ่นะครับนี่ความใหญ่ความกว้าง โอ้โหสุดยอดนะครับ อยู่ติดกับถนนสี่เลนแล้วก็มีถนน อ่า ด้านข้างอีกนะครับเท่ากับมีถนน อ่าสองด้านด้วยกันนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปดูถนนด้านข้างอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ ติดกับที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยงามมากนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง เนี่ยท่านใดที่ต้องการ ที่ดินใหญ่ๆ แปลงใหญ่ๆยี่สิบสี่ไร่นะครับต้อง ที่ดินแปลงนี้นะครับนี่ ตอบโจทย์ได้ทุกคำถามนะครับ นี่ครับนี่ทางเข้าเป็นทางเข้า เข้าไปในหมู่บ้านนะครับเป็นถนนคอนกรีตเข้าไป อีกด้านหนึ่งนะครับนี่เพราะฉะนั้นนี่โอ้โหพื้นที่ดินที่มีถนน สองด้านอย่างนี้นะครับอยู่ติดกับถนนสี่เลนด้วย ราคาขายเพียง ไร่ละเก้าแสนบาทเองเก้าแสนบาทเนี่ยโอ้โห สุดยอดนะครับ ติด ต่อรองได้ด้วยนะครับ นี่ถนนทางหลวงเส้นนี้นะครับ นอกจากจะไปอำเภอสังขะแล้วเนี่ย ก็ยังไปถึงนู่นแหละศรีจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยสามารถไปได้ทั่วทุกหย่อมย่านนะครับถนนเส้นนี้โอ้โห และที่ดินแปลงนี้นะครับก็อยู่ติดกับถนนเส้นนี้แหละครับเนี่ยถนน อ่าสี่เลนนะครับสาย สุรินทร์ สังขะเนี่ย กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับนี่ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่ๆ ซื้อไว้เพื่อ ทำธุรกิจประกอบการนะครับประกอบการ ในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือว่าโกดังเก็บสินค้า หรือว่าจะเป็นอาคารร้านพาณิชย์ต่างๆเนี่ย ที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์ได้ทุกคำถามนะครับ ตอบโจทย์ได้ทุกคำถามเพราะว่าเป็นที่ดิน พื้นที่ใหญ่อลังการงานสร้างเหลือเกินนะครับนี่แล้วก็มีหน้ากว้างนะครับ เหมาะเหลือเกินนะครับท่าน <laughs> ใดที่ ต้องการซื้อจะซื้อที่ แปลงใหญ่ๆขนาดนี้แล้วก็มีเนื้อที่ ใหญ่แล้วก็มีหน้ากว้างขนาดนี้นะครับโอ้ที่ดินแปลงนี้นี่ตอบโจทย์ได้ทุกคำถามเลยทีเดียวนะครับ นี่เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนอกสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ติดต่อผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก แปด แปด ห้า นี่ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยังเจ้าของ อาที่ดิน แล้วก็ทีมงานนะครับที่ไว้วางใจ ให้ผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ ได้มาทำการรีวิวที่ดินแปลงนี้นะครับ เพื่อเป็นสื่อในการนำเสนอขาย ในลำดับต่อไป ท่านใดที่ต้องการฝากขายบ้านขายที่ดินขายที่นา ก็ติดต่อผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ได้ทุกเวลานี่ นี่ บริการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์โฆษณา ทำการตลาดรีวิวให้ฟรี ไม่ต้องเสียสตางค์แม้แต่บาทเดียวนะครับ <laughs> ต้องขอขอบคุณไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกทุกท่านนะครับที่ คอยช่วยกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมเคนเมืองสุรินทร์ เรื่อยมานะครับและวันนี้ก็ <laughs> ก็เช่นกันนะครับก็ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับหรือว่า พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามเคนเมืองสุรินทร์ ทุกๆคนทุกท่านช่วยกดกด ติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมเคนเมืองสุรินทร์ด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ก็คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ